วันนี้ตามนัดนะครับตามกำหนดการเลยคือนายทักษิณชินวัตรลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงรายจริงๆไปมอบถุงยังชีพแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยโดยมีคนไปรอต้อนรับนายทักษิณแน่นสถานีขนส่งเลยครับ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมตำบลตับเต่าอำเภอเทิงโดยจุดแรกนะครับสถานีขนส่งอำเภอเทิงนายทักษิณก็ไปมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กำลังใจผู้ประสบภัยมีชาวบ้านที่มารอต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นพร้อมตะโกนว่าเรารักทักษิณไปขอจับมือขอกอดเพื่อเป็นการขอกำลังใจจากนายทักษิณ
ค่ะ
จากนั้นคุณทักษิณก็ไปยังจุดที่2ครับคือวัดตับเต่าตำบลตับเต่าไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและเอาสิ่งของมอบถุงยังชีพให้บรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนนายทักษิณยังแสดงความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายโดยบอกว่าบางคนเนี่ยบ้านหายไปเป็นหลังๆขณะนี้รัฐบาลรับทราบถึงปัญหาแล้ว ขณะเดียวกันจะเห็นว่าช่วงนี้แม่น้ำโขงไหลมามากผิดปกติต้องคุยกันระหว่างประเทศอาจจะมีการปล่อยน้ำมากไปโดยเฉพาะจากจีนช่วงนี้จีนเองก็น้ำท่วมดังนั้นต้องคุยเรื่องการบริหารจัดการน้ำของประเทศเพื่อนบ้านด้วย
แม่น้ำบางแม่น้ำเนี่ยต้องอาศัยที่ลุ่มทำเป็นที่เก็บน้ำ น้ำมันเหมือนรถยนต์อ่ะ ถ้ามันมาเร็วไม่มีเบรก มันก็อันตรายเพราะนั้นต้องมีเบรกเบรกก็คือเขื่อนบ้าง แล้วก็อ่างเก็บน้ำบ้างนี่คือเบรกน้ำซึ่งเราไม่มีเบรกในหลายแม่น้ำไม่มีเบรกเลย ถึงเวลามาเยอะๆก็ล้นเพราะนั้นต้องวางต้องสร้างเบรกก็คือสร้างอ่างเก็บน้ำระหว่างทางหรือแกมลิง เยอะๆหน่อย
ทางด้านชาวบ้านตำบลตับเต่าเปิดเผยความรู้สึกนะคะบอกว่าดีใจที่วันนี้คุณทักษิณมาเยี่ยมผู้ประสบภัยค่ะเพราะว่าหมู่บ้านของตนถูกน้ำซัดหนักมากชาวบ้านนี่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในครั้งนี้มากเลยนะคะซึ่งภายในวัดตับเต่าเองก็เป็นที่ตั้งของศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้ก็จะเห็นภาพของเครื่องนุ่งห่มมือสองบะก้องเต็มภายในวัดเต็มไปหมดเลยรวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชาวบ้านเขาขนกันมาคือขนมาเนี่ยเตรียมให้นักศึกษาช่วยซ่อมให้หน่อยชาวบ้านในหมู่บ้านบอกว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้คือผ้าเช็ดตัวรวมไปถึงอุปกรณ์ของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านนะคะเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ลอยไปกับน้ำหมดแล้วค่ะ
ครับ ไปต่อที่จังหวัดน่านกันบ้างครับชุมชนภูมินท่าลี่ทรัพย์สินของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายถูกเอามากองไว้หน้าบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนกันแล้ว อย่างบ้านของนางวิไลภูลศรีชัยก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่ได้รับผลกระทบข้าวของเครื่องใช้เสียหายกับน้ำท่วมแล้วที่นี่เขาเปิดเป็นร้านขายของชำประจำหมู่บ้านด้วยครับของก็เยอะทำให้ตอนนี้ชั้น2ของบ้านก็เลยมีสินค้ามากมายถูกกองมาไว้ คุณวิไลก็บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยแทบล้มทั้งยืนเลยนะเพราะว่าของเสียหายเยอะมากอย่างไม้ที่เตรียมเอาไว้จะสร้างบ้านให้ลูกลอยหายไปกับสายน้ำแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่กล้าเอาของจากชั้น2ลงมาด้านล่างเลยเพราะยังไม่รู้นะครับว่าจะถูกน้ำท่วมซ้ำหรือเปล่า ขณะที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเผยว่าเตรียมจะลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในวันศุกร์นี้นะครับ 30 สิงหาคม เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และไปดูขั้นตอนหลังน้ำท่วม ต้องเยียวยาประชาชนให้ดีที่สุด เนื่องจากหลังน้ำลดจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านด้วยครับ